สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel นะ จริงผมก็ นะจะบอกว่าท้าได้อ่าคราวนี้ผมก็พูดไงย้ำย้ำไงเออบางคนอาจจะไม่รู้ไง อาจจะไม่รู้จริงๆเออบอกไว้ก่อนท้าได้เห็นมือมงมือใหม่ท้าได้แต่ อ่ะอย่าเก่งมากให้ผมแบบเออสูสีกันบ้างอะไรแบบเออค่าสี่แบบเออห้าปุ๊บโอ้โห อีกแค่ตัวเดียวอะไรอย่างนั้นเออ ขอเหอะนะขอให้มีคนแบบฝีมือเท่าเทียมกันไม่ใช่แบบเก่งกว่าอย่างนั้นไม่เอานะ เก่งกว่าอย่างนั้นนี่โอ้โห ร้องไห้ตาย ไม่รอช้ารับเชิญกันเลย
Training for.
โอเคครับ ตอนนี้ก็คือสองสองนะ เกมสองสอง เอ๊ะ รู้ดีนะเราอะ รู้ดีนะเราอะ โอ้พลาดพลาดพลาด อือหือเจอเพื่อนเข้ามาเคลียร์ให้ครับ สงสัยผมต้องใช้วิชาจ้อง <laughs> จ้อง ต้องบอกว่าต้องห้าม วิชาต้องห้าม วิชาต้องห้ามก็อันตรายอยู่
Aw, it's not bad.
ชิบหายแล้ว สองสองครับตอนนี้ สายลินจาเกือบทั้งหมดหมด
Again.
เออชอบพูดหมดหมด เฮ้ยโดนแล้ว ช่างน่ากลัวจริงๆ อ่ะ พลาดแฮะ พลาดหลายรอบเลย มามา ดีๆแล้วดีๆแล้ว มุมอับชอบ <laughs> หนีก่อน ชอบเล่นลุมกันจริงเลยนะ เฮ้ย สู้คนนี้ไม่ได้สู้คนนี้ไม่ได้ แค่นี้ต้องให้ลูกพี่มาจัดการงั้นเหรอ
Not bad.
พลาดพลาด โอ้โหย ไอ้ท่าลูกแก้วมังกรนี้เข้ามาจากไหนกันน่ะ เดี๋ยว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  ถ้าลูกแก้วมังกรเข้ามาจากไหนกันน่ะ
It's not over yet.
โอ้โหเจอไถ สเต็ปคุ้นๆ จับได้แต่บอทครับ น่าเศร้าจริงๆ โดนแล้ว โดนคำสาปต้องห้าม
You just wait and see.
อ้า เจอเคาน์เตอร์ครับมาดีๆแล้ว ผมเตะได้แต่บอทครับพูดง่ายๆผมจะไม่ยุ่งอะไรกับบอทเลยครับ เพราะผมไม่ค่อยอยากยุ่งอะไรกับบอทครับ ผมพยายามจะไม่ยุ่งอะไรกับบอทครับ
Not bad.
พยายามจะไม่ยุ่งอะไรกับบอท
You just wait and see. Not even close.
คนนี้ก็ยุ่งกับบอทจริงๆเลยนะ อะไรอะ นี่มันหลุดได้หรอก
Huh? Go!
มีสิทธิ์แพ้สูงครับ
Not bad.
เอาติดบั๊ก ไม่ มาติดบั๊กอะไรเนี่ยตะกี้เดินไม่ได้เลยครับติดบั๊ก
Not yet.
ผมแพ้ครับ ติดบั๊กตะกี้เดินไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห พระเจ้า อย่าแกล้งกันอย่างนี้สิ แหมพระเจ้าเกมนี้มีโอ้ก็เห็นมีคนทำคลิปบั๊กอยู่นะครับที่บั๊กอยู่บนอากาศอ่ะผมดูบ่อยมากเลย เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย